สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาสอนเปิด 90 fps นะครับสำหรับโปรแกรม LDPlayer นะครับ ซึ่งโอเคนี่นะครับมุมซ้ายจะเห็นว่า 90 fps นะครับเห็นไหม ก็เข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ setting นะครับ ไปที่อันที่2นะครับโมเดลนะครับอันที่2นี่นะโมเดลนะครับ คลิกที่โมเดลนะครับตรงชื่อตรงนี้นะ ยี่ห้อนะครับใส่ ASUS นะครับ ASUS นะครับด้านล่างโมเดลนะ โมเดลเป็น ASUS ขีดล่าง Z01QD นะครับ ASUS ขีดล่าง Z01QD นะครับโมเดลนะ ด้านล่างนะครับปรับตัวนี้ด้วยนะครับ ปรับตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น 90 นะครับ แถบถัดมานะครับอันนี้ผมจะปรับเป็น 90 หรือ 120 ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สเปคคอมของคุณนะครับว่า พอแค่ไหนเนาะอันนี้ผมปรับเป็น 120 แล้วกันนะครับยืนยันนะครับ ติ๊กตามนี้นะครับติ๊กตาม ที่ผมติ๊กนี้นะครับแล้วก็ อันอื่นๆนะครับเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ อันอื่นๆไม่เปลี่ยนนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ restart ตอนนี้นะครับ และรอนะครับมันทำการ restart ซึ่งการปรับแบบนี้นะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเครื่องของคุณเนี่ยต้องสเปค พอนะครับที่จะสามารถเปิด 90 fps ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่เกมก่อนนะครับ ผมจะเปิด FPS ให้ดูนะครับตัวนี้นะฮะ คลิกตรงสามเหลี่ยมและแสดง FPS นะครับ ตอนนี้มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับรอสักครู่นะครับ เครื่องไหนนะครับที่ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับพวก NVIDIA GTX RTX นะครับหรือว่า Radeon นะครับ RX นะครับ AMD Radeon RX ทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่น่าจะเปิด 90 fps ได้นะ ทางนี้นะครับ นี่นะฮะสเปคคอมต้องถึงด้วยนะครับถึงจะเปิดได้นะครับ โอเคเนาะ ในคลิปนี้นะครับการเปิด 90 fps ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ